นะ ท่านอาจารย์มหากิติชัยจำพรรษาอยู่ครบสามเดือนก็ได้รับผ้ากฐินเมื่อกี้ที่สวดเมื่อกี้นี่ ก็เพื่อเขาเรียกว่าพเดียงสงฆ์ ภาษาบ้านเราก็คือว่าแจ้งประกาศ ในท่ามกลางสงฆ์ ตอนอปโรกก็เป็นภาษาไทยใช่ไหมว่าผ้านี้ ไม่ใช่ผ้า สำหรับพระภิกษุรูปใดรูปหนึ่งแต่เป็นผ้ากองกลางของคณะสงฆ์ ก็มาขอมติสงฆ์ว่าจะขอมอบให้กับองค์ใดดี ท่านรูปที่สองบอกว่าขอมอบถวายท่านอาจารย์มหากิติชัย ถ้าพระภิกษุรูปใดเห็นไม่สมควร กรุณาทักท้วงขึ้นท่ามกลางสงฆ์ ไม่มีใครทักท้วงเพราะว่าบล็อกไว้หมดแล้วห้ามยกมือคัดค้าน <laughs> ท่านไม่กล้าขัดใจอาตมามาหลายวันแล้วนะองค์นี้นะ กลัวยกมือคัดค้าน <laughs> เสียท่านเล่น นะโดยปกติเขาเรียกว่าขอมติคณะสงฆ์ บอกว่าขอมอบให้องค์นี้ นะ ทุกรูปไม่คัดค้านก็ท่านกิติชัยก็เลยได้รับผ้าไตรชุดนี้ไปครอง และจะต้องครอง เรียกว่า ครองไปจนถึงโน่นกลางเดือนสี่ จากนี้ไปถึงกลางเขาเรียกว่าการของกฐิน ผ้าชุดนี้ท่านจะต้องใช้ครองไปจนถึงกลางเดือนสี่และอานิสงส์กฐินก็หมด นะอานิสงส์กฐินหมดนั่นก็ประมาณกลางเดือนสี่ นะ
ไม่ต้องซักเหรอครับ
ไม่ต้องซักเลย
โอ้
ในท่านว่าท่านกิติชัยหรือรูปอื่นก็ซักหมดนั่นแหละ
นั่นไง
<laughs> นะอ้าวทีนี้ เนาะในระหว่างนี้ก็ ขอ ขอโอกาสเนาะ ขอโอกาสได้ ท่านนิมนต์ท่านอาจารย์พระครูได้ ชี้แจง พบปะคุณญาติคุณโยมท่านอาจารย์พระครูภาวนาวิธานนี่เป็น อดีตรักษาการเจ้าวาดวัดพุทธประทีปปัจจุบันก็เป็นผู้ช่วย เจ้าวาดวัดป่าธาตุแล้วก็เป็นผู้ช่วยเจ้าวาดวัดพุทธประทีปที่ลอนดอน ท่านเดินทางมาช่วยงานอาตมาหลายปีไปเดินทางไปเมืองไทยก็หลายครั้งหลายหนไปช่วยกันกว่าที่จะได้วัดหลังนี้ ก็ได้ท่านอาจารย์พระครูเนี่ยไปช่วย เดินทางโฆษณาหาออกสื่อที่เมืองไทย ทุกสื่อออกโทรทัศน์ทีวี ยกเว้นตู้เย็นเท่านั้นท่านไม่ออก ออกหมดวิทยุทีวีช่องไหนดิช่องเก้าช่องแปดช่องสิบเอ็ด ไปหาเขาหมด เพราะว่าที่จะทอดผ้าป่ามาที่วัดที่นี่แต่ท่านอาจารย์พระครูภาวนาวิธาน จะกราบกราบอาราธนาท่านอาจารย์ได้ นะ พูดถึงเรื่องเกี่ยวกับเรื่องของผ้านะครับ ผ้ากฐินสักหน่อยหนึ่งกว่าท่านอาจารย์กิติชัยจะมานี่ก็ น่าจะได้ความรู้เพิ่มเติมเนาะคุณโยมเนาะ สาธุหน่อยคุณโยม
คืออาจารย์ต้องเข้าใจสมัยนั้นมันไม่มี เฟซบุ๊ก ถ้ามันเหมือนทุกวันนี้ผมไม่ต้องไปตะลอนกับท่านหรอกครับ เหนื่อยก็เหนื่อยรถก็ติด ชีวิตก็เลยต้องจำยอม แต่ถ้าเหนื่อยแล้วมันได้อย่างนี้มันก็สมควรเหนื่อยนะโยมใช่ไหม
สาธุครับ
แล้วเราจะต้องเหนื่อยไปเอาอะไรนะที่เยอรมันอีกนะ แต่คงไม่ต้องตะลอนนะอาจารย์นะ ขอแถวๆนี้แหละ คนละพันสองพันยูโรเนี่ย เอาเลย ก็ที่อาจารย์ท่านเกริ่นหัวข้อไว้เกี่ยวกับเรื่องผ้ากฐินโยม ที่จริงมันก็เป็นบุญใหญ่แหละนะ ใครที่ได้เป็นเจ้าภาพเนี่ยถือว่าเป็นบุญของโยมแท้ๆ พวกเรานี่ถือว่าเป็นคนมีบุญ เป็นชาวพุทธเป็นคนมีบุญจริงๆเลยนะ เราไม่ได้ไปอุ้มกระบอกปืน ไม่ได้ไปอุ้มลูกระเบิด ไปสู้รบตบมือกับใคร แต่ที่เรากำลังสู้รบตบมือคือกิเลสในใจเราแค่นั้นแหละนะ ตะกี้โยมกล่าวคำว่าเพื่อประโยชน์เพื่อความสุข ตอนท้ายของการถวายผ้ากฐินเนี่ย คำว่าความสุขในตรงนี้นะโยมนะ จำไว้เลยว่ามันไม่ใช่เป็นโลกียสุขนะ ไม่ใช่เรื่องสุขสุขดิบๆที่เราเผชิญหน้ากันอยู่ทุกวี่ทุกวันนี้ไม่ใช่นะโยม แต่จุดมุ่งหมายสำคัญที่สุดเขาเรียกว่าบรมสุข สุขคือพระนิพพาน ถามว่ามันจะเกิดขึ้นในเร็ววันนี้หรือไม่หรอกโยม มันอาจจะต้องใช้ภพชาติอีกหลายภพหลายชาติ เราก็สั่งสมของเราไว้ ได้เกิดมาพบพระพุทธศาสนานี่ถือว่าเป็นบุญอันอันโขมากๆทีเดียวนะ อาตมาอยู่อังกฤษมาเกือบสามสิบปี ภาพแรกที่จะมาอังกฤษคือประเทศแห่งความยิ่งใหญ่ประเทศแห่งความสำเร็จผู้คนมีความสุขมั่งคั่งมั่งมี พอได้ไปรู้ไปเห็นได้ไปสัมผัสจริงๆนะมันไม่ใช่ หลายชีวิต นอกจากจะใส่สูทผูกไทไปทำงานแล้วยังพ่วงเอาเครื่องหมายคำถามใส่บ่าไปด้วยว่าเดือนนี้จะพอไหมค่าใช้จ่าย เนี่ย และเขาก็ไม่ได้มีโอกาสมาสวดมนต์ไหว้พระเหมือนพวกเราด้วยนะ แต่กำลังมีบางกลุ่มบางคนเนี่ย เริ่มหันเหตัวเองเข้ามาเอาธรรมะของพระพุทธเจ้าแล้ว เริ่มมาศึกษาธรรมะของพระพุทธเจ้าแล้ว เพราะว่าธรรมะของพระพุทธเจ้านี้น่าจะเป็นตัวที่จะทำให้เครื่องหมายคำถามที่อยู่บนบ่านี่มันหลุดไป ฉะนั้นเราเนี่ยจึงโชคดีญาติโยมทุกคนโชคดี โอ้ยท่านกิติชัยหล่อมากเลยวันนี้นะ ผมเพิ่งเห็นท่านวันนี้เราดูดีมากเลย
โอ้
เด่นสง่า โอ้เนี่ย
ปกติอาคริอาครินะครับแต่ว่าเปลี่ยนผ้าแล้วดู
อ่า นี่ก็เรียกว่าผ้าของโยมที่หลุดลอยมาโดยนภาอากาศ
สา
มาแล้วเป็นยังไง มาตกลงท่ามกลางระหว่างสงฆ์จะจำเพาะเจาะจงภิกษุรูปหนึ่งรูปใดก็หาไม่ พุทธเจ้าก็เลยอนุญาตไว้ว่าสงฆ์จะต้องอนุญาต เนี่ยคือสงฆ์ทั้งหมดที่ต้องอนุญาต ว่าจะให้ใคร สวดตะกี้เนี่ยโยมเป็นคำตั้งแต่ครั้งพุทธกาลนะไม่ใช่คำเมื่อวานนะโยม คำสวดนี้เนี่ยเกิดขึ้นตั้งแต่ครั้งพุทธกาล เป็นบรมพุทธานุญาต ฉะนั้นโยมที่ได้ทำบุญกฐินเนี่ยจึงเป็นการทำตามพุทธานุญาตเท่านั้นนะไม่ใช่ท่านจำเริญอนุญาตอาตมาอนุญาต สมเด็จพระสังฆราชท่านก็ไม่ได้อนุญาตนะ แต่เป็นพระบรมพุทธานุญาตตั้ง สองพัน กว่าปีมา ฉะนั้นให้เข้าใจให้ถูกว่าบุญกฐินเนี่ย ไม่เหมือนพระป่าพระป่านี่อู้จะแห่เอารถแห่ พึ่มพำพึ่มพำเอาหลังคาอาจารย์จำเริญปิวก็ยังได้เลย แต่กฐินไม่ใช่อย่างนั้น ฉะนั้นปีต่อๆไปใครจะเป็นเจ้าภาพก็แจ้งอาจารย์ แล้วก็อย่าไปหนักอกหนักใจเรื่องตัวเลขหรือปัจจัย ให้เน้นที่ผ้าไตรเป็นสำคัญ นะทำให้ถูกต้องตามพระธรรมวินัยถูกต้องตามพระบรมพุทธานุญาตเป็นบุญประดับใจของเรา อาตมาน่ะดีใจแทนญาติแทนโยม พวกเราไม่ต้องหนีหัวซุกหัวซุน ไม่ต้องเกรงกลัวว่าระบงระเบิดมันจะหล่นใส่กระบาลพวกเราโยม แต่เราก็ต้องเปิดใจของเราเนี่ยรับเอาบุญให้เยอะๆอาตมาใช้คำพูดเป็นภาษาบ้านๆว่าหาดีให้ใจเราเก็บ ดีกว่าไปหาเจ็บให้ใจเราก่อน เราไม่มีเหตุผลต้องเปิดใจรองรับเอาเรื่องความบอบช้ำเรื่องความเครียดขมอิจฉาริษยาใคร เราทำของเราได้ เรามีศรัทธาของเราเท่านี้ ก็อย่าไปพยายามผลักดันหรือยกศรัทธาตัวเองไปเปรียบเทียบกับใครแล้วมันจะเป็นทุกข์ ฉันมีสองยูโรฉันก็ทำสองยูโร มีสิบเซนก็ทำสิบเซน ถ้าไปพยายามผลักตัวเองให้เท่าเทียมคนอื่นเนี่ย มันทุกข์มาก ซึ่งก็ไม่ใช่คำแนะนำ อยากให้ท่านทั้งหลายทำบุญ ด้วยความสุขด้วยความสบายใจ พระสงฆ์ก็จะสบายอกสบายใจวันนี้ท่านอาจารย์จำเริญท่านก็ มีหมุดหมายเพิ่มขึ้นมา อยากจะปักประทีปธรรมของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าให้มันสว่างไสวเป็นหลักใจของญาติโยมที่เยอรมัน ก็อย่าได้ทอดทิ้งอาจารย์โยม ช่วยกัน อาตมารู้ว่าโยมทุกคนในทำงานหนักแล้วก็เหนื่อย รู้มากเลยว่าทุกคนนี่เกือบตาย นะสู้มาด้วยความเหน็ดเหนื่อย แต่อย่าให้ความเหนื่อยของโยมเนี่ย มันสลายไปในอากาศ ขอให้ความเหนื่อยของโยมบางอย่างเนี่ย มันกลายไปเป็นศาสนสถานเป็นพุทธาวาส ให้ญาติโยมได้ทำบุญได้สร้างทาน แล้วก็ กอบโกยเอาเป็นปัจจัยแห่งพระนิพพานอย่างที่โยมบอกว่าเป็นความสุขนั่นแหละ สุขที่นี้ก็คือบรมสุข ฉะนั้นวันนี้เป็นนิมิตหมายดีแล้วก็งดงามมาก แล้วก็ต่อไปก็จะเข้าสู่พิธีการให้จบเกี่ยวกับเรื่องของกฐิน หลังจากนั้นท่านอาจารย์ก็จะได้นำเสนอเกี่ยวกับเรื่องวัดใหม่ในฝันนะอาจารย์นะ เป็นจริงไหมครับ จริงครับนะ เป็นวัดใหม่ในฝันแล้วก็เป็นจริง ก็เห็นกระปุกออมสินอาจารย์ผมก็เล็งๆอยู่นะ เล็งๆอยู่นะ เออ อาตมาก็ดีใจว่าวันนี้ได้มาร่วมทำบุญด้วย แล้วก็ได้มารับข่าวดีด้วย การสร้างวัดนี่เป็นข่าวดีมาก ไม่ใช่ข่าวร้าย วัดเกิดขึ้นที่ไหน ความสุขความสงบมันจะปรากฏเกิดขึ้นที่นั่น ประโยชน์อันมหาศาลก็จะเกิดขึ้นที่นั่น และประโยชน์นี้ไม่ใช่เพราะประโยชน์ในโลกนี้เท่านั้นโยม เป็นปรหิตะ แปลว่าประโยชน์ไปสู่โลกหน้าด้วย ก็ขอให้ท่านตั้งใจนะ เอาล่ะครับ ต่อไปก็จะเข้าสู่พิธีการ เชิญคุณบอย
ครับกราบขอบพระคุณครับพระอาจารย์ครับคุณเกษราพิมพ์สะอาดนะครับถวายเครื่องบริวารแก่องค์ครองผ้ากฐินครับครับ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะอัฏฐตังพันเตสังฆสะกทินังธัมมิโกกตินัตถาโรอนุโมททาทุติยัมปิอัฏฐตังพันเตสังฆสะกตินังธัมมิโกกตินัตถาโรอนุโมททาตติยัมปิอัฏฐตังพันเตสังฆสะกตินังธัมมิโกกตินัตถาโรอนุโมททาสาธุ
ตตังอาวุโสกะทิสังคัสสะกะทินังธัมมิโกกะทินาทาโรอนุโมทามะทุติยัมปิอาวุโสกะทินังอาวุโสสังอาวุโสทุติยัมปิอังอาวุโสสังคัสสะกะทินังธัมมิโกกะทินาทาโรอนุโมทามะตติยัมปิอติตังเอาใหม่นะตติยัมปิตติยัมปิอัตตตังอาวุโสสังคัสสะกะทินังธัมมิโกกะทินาทาโรอนุโมทามะ
อัฏฐตัง ภันเตสังฆัสสะกฐินังธัมมิโกกนิกฐินทาโลอนุโมทัทธะ ทุติยัมปิ อัฏฐตัง ภันเตสังฆัสสะกฐินังธัมมิโกกฐินทาโลอนุโมทามะ ทุติยัมปิอัฏฐตัง ภันเตสังฆัสสะ กฐินังธัมมิโกกฐินทาโลอนุโมทามะ ตติยัมปิอัฏฐตัง ภันเตสังฆัสสะกฐินัง ธัมมิโกกฐินทาโลอนุโมทามะ
นะครับคุณเกษราพิมพ์สะอาดถวายเครื่องบริวารแด่องค์ ครองผ้ากฐินครับ ท่านอุปทูตด้วยนะครับทัพทีมพวกเราพนมมือขึ้นนะครับอันนี้เป็นการถวายบาตรนะครับสาธุเครื่อง อัฐบริขารนะครับสา ธุ ขอเชิญ